อีกคำถามหนึ่งคือ Tab เอส หก Lite เนี่ยสามารถใช้งาน Samsung DeX ได้หรือเปล่า เหมาะสำหรับใช้เรียนใช้สอนหรือเปล่า เป็นยังไงบ้างนะครับ Tab เอ ส หก Lite เนี่ยต่างกับ Tab เอ ส หก เวอร์ชันปกติยังไง คือเรื่องของการใช้ตัว S Pen นะครับในการแปลภาษา รุ่น สี่จี ใส่ซิมเนี่ยใช้ Wi-Fi ได้ไหม หลังจากที่เราได้ unbox นะครับแกะกล่อง Tab เอ ส หก Lite ไป หลายคนนะครับสนใจแล้วก็มีคำถามมาเพียบเลย วันนี้ก็จะมาจัดนะครับรีวิวฉบับเต็มของ Tab เอ ส หก Lite ให้พร้อมกับตอบคำถามที่หลายคนทิ้งเอาไว้ด้วย ก่อนจะเข้าถึงรีวิวนะครับ เดี๋ยวมีคนมาถามว่าทำไมผมมีปลอกแขนมาด้วยมาจากไหนนะครับ อันนี้ก็บอกไว้เลยว่าผมกำลังตามหา Infinity Stone อยู่นั่นเองครับผมกลายเป็นธานอส ไม่ใช่คือนี่มีปัญหาเรื่องของเอ็นนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีการใช้ท่ายากนะครับไม่ใช่ท่ายากสิเขาเรียกว่าอาจจะมีการใช้แบบแขนข้อมือผิดท่านิดนึงไปยกของหนักมามันก็เลยมีอาการเอ็นอักเสบก็เลยต้องใส่ตัวบล็อกแขนเอาไว้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องข้อจำกัดของการขยับนิดนึงบางท่าใช้ไม่ได้อาจจะมีการเจ็บแขนบ้างก็เลยขอแจ้งให้ทราบกันก่อนนะครับผมอ่ะมาเข้ากันที่รีวิวของตัว Tab เอ ส หก Lite กันเลยจริงๆเนี่ยคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมเยอะเพราะว่าหลายๆคนมีคำถามเข้ามาแล้วโดยการรีวิวในครั้งนี้อาจจะในเรื่องของการตอบคำถามมากกว่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักแล้วก็มักคุ้นกับตัวฟังก์ชันและฟีเจอร์ของ Galaxy Tab อยู่แล้วเพียงแต่อยากรู้เพิ่มเติมว่ามันสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างเผื่อจะได้ตอบโจทย์การใช้งานของใครหลายๆคนนะครับที่เม้นต์กันเข้ามามาเดี๋ยวลองมาไล่ดูแล้วกันซึ่งถ้าพูดเรื่องของสเปคฟีเจอร์ฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างครบครับกับตัว Tab เอ ส หก Lite ตัวนี้เพราะว่าทาง Samsung ก็เลือกวางขายทั้งหมดสองเวอร์ชันด้วยกันก็คือตัวที่เป็น Wi-Fi เน้นราคาประหยัดหน่อยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตัวที่ใส่ซิมได้โทรเข้าออกได้ด้วยนะครับตอนนั้นจะเป็นราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะแล้วก็ทุกเครื่องก็แถม S Pen ให้อยู่แล้วนะครับสามารถใช้งานขีดวาดเขียนบนหน้าจอได้แล้วก็มีคนถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าของในกล่องมีเหมือนกันหมดเลยไหมหูฟังมีให้หรือเปล่าอันนี้ก็ขอตอบให้ก่อนเลยนะครับว่าทั้งรุ่น Wi-Fi รวมถึงรุ่น Wi-Fi บวก สี่จี แอล ที อี เนี่ยมีหูฟังแถมมาให้ในกล่องเหมือนกันนะผมแล้วก็คนที่ถามมาว่ารุ่น สี่จี ใส่ซิมเนี่ยใช้ Wi-Fi ได้ไหมอันนี้ไม่ต้องกลัวครับใช้ได้อยู่แล้วนะครับโดย Wi-Fi ของตัว Tab เอ ส หก Lite ก็จะรองรับทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวก็ได้ก็เป็นการตอบคำถามไปแล้วสองข้อนะครับเรื่องของของแถมในกล่องเหมือนกันหรือเปล่ารุ่น Wi-Fi กับรุ่นใส่ซิมเนี่ยใช้ Wi-Fi ได้ไหมใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะตอบคำถามเรื่องของสเปคและการใช้งานไปก่อนเลยแล้วกันเนาะมีคนถามนะครับว่า Tab เอ ส หก Lite ใส่เมมเพิ่มได้หรือเปล่าอ๋อนี่ใส่ได้นะครับเพราะว่าตัวถาดซิมเนี่ยมันใส่ได้หนึ่งสล็อตกับหนึ่ง micro เอส ดี ถ้าคุณซื้อเป็นรุ่น Wi-Fi ไปเนี่ยก็จะมีช่องถาดเหมือนกันแต่ว่าตัวถาดนั้นน่ะใส่ซิมไม่ได้ครับจะใส่เพิ่มเมมได้เท่านั้นอีกคำถามหนึ่งคือ Tab เอ ส หก Lite เนี่ยสามารถใช้งาน Samsung DeX ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่รองรับนะครับผมสำหรับตัว Tab เอ ส หก Lite ถ้าเกิดอยากใช้ Samsung DeX ก็ต้องเป็น Tab เอ ส หก หรือว่า Tab เอส หก Wi-Fi เท่านั้น แล้วก็มีคำถามเรื่องของการเปรียบเทียบสเปคเข้ามานะครับว่า Tab เอส หก Lite เนี่ยต่างกับ Tab เอส หก เวอร์ชันปกติยังไง ความแตกต่างก็เป็นเรื่องของสเปคตัวเครื่องนะครับ ทั้งหน้าจอชิปเซตแล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยก็ถูกปรับลดลงมานะครับตั้งแต่เรื่องของอ่ะอย่างหน้าจอของตัว Tab เอส หก Lite เนี่ยมันก็จะเป็น แอล ซี ดี ที เอฟ ที นะครับไม่ได้เป็นจอ AMOLED เหมือนกับรุ่นพี่ชิปเซตของตัว Tab เอส หก เนี่ยมันจะเป็น Snapdragon นะครับเป็นตัวท็อปด้วย แต่ว่าตัวของ Tab เอส หก Lite เนี่ยจะเป็นชิป Exynos ระดับกลางนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของหน่วยความจำ ROM RAM แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่สามารถใช้งานได้นะครับอย่างเช่นตัว Tab เอส หก เนี่ยมันจะมีตัวคีย์บอร์ดครับที่สามารถจะเชื่อมต่อกับตัวเครื่องได้เลยเป็นอุปกรณ์เสริมด้วย แต่ว่า Tab เอส หก Lite เนี่ยไม่สามารถใช้งานตัวคีย์บอร์ดแบบเป็นเคส cover ได้นะครับถ้าเกิดอยากใช้งานเป็นคีย์บอร์ดพิมพ์เลยเนี่ยก็ต้องไปซื้อที่เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธมาเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานแทน เริ่มกันที่เรื่องของหน้าจอนะครับผมตัวนี้หน้าจอเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับคนก็ถามมาว่าเอ๊ะทำไมถึงปรับหน้าจอเป็นแบบนี้ มันสู้ AMOLED ได้ไหมเรื่องของความคมชัดสีสัน ก็ต้องบอกว่าความละเอียดมันก็ถือว่าคมชัดพอสำหรับไซส์หน้าจอนะครับ แล้วก็เรื่องของการแสดงผล ที เอฟ ที แอล ซี ดี เองก็ถือว่าให้สีสันความสว่างได้ค่อนข้างโอเคนะครับ จากที่ลองใช้งานมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกม ดู YouTube ทำการประชุมต่างๆนี่ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วทำไมไม่ใช้เป็นหน้าจอ AMOLED ไปเลย แน่นอนว่าถ้าเป็นจอ AMOLED ราคามันจะขยับขึ้นอีกประมาณ สองถึงสามพัน บาท ทาง Samsung ก็เลยเลือกใช้เป็นจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับเพื่อให้ตัว Tab เอส หก Lite เนี่ยทำราคาประหยัดลงมาได้อีก คราวนี้มาต่อที่เรื่องของการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปดู YouTube ดู Netflix พวกนี้สามารถขยายให้เต็มจอได้เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสามารถทำได้นะครับ แต่อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยมันก็ยังมีบางส่วนที่มันอาจจะมี crop บนกับล่างบ้างเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานดู อย่างเช่นถ้าเข้า YouTube นะครับ มันก็เต็มขอบซ้ายขวาได้นะครับผมแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์แบบเป็น movie ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ก็อาจจะมีเรื่องของขอบดำบนล่างบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็คือสามารถดูเต็มหน้าจอได้เลย ก็ใช้การถ่างนิ้วเข้าออกแบบนี้นะครับช่วยได้ แต่ถ้าเป็น format หนังนะครับ มันก็อาจจะเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ซึ่งอันนี้ก็จะมีขอบดำบนล่างอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าดูใน Netflix เองอ่ะ มันยอมที่จะให้ขยายแล้วก็มีการกินอัตราส่วนเข้าไปบ้างนะครับ อันนี้ก็สามารถจะดูแบบเต็มจอได้ด้วย พูดง่ายว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ประมาณ สิบหกต่อเก้า เนี่ย มันจะเต็มพื้นที่หน้าจอได้มากกว่าแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นั่นเอง มีคนถามมาด้วยครับว่าตัวหน้าจอของ Tab เอส หก Lite เนี่ย มันจะหมุนหน้าจอเป็นแนวนอนแนวตั้งเร็วหรือเปล่า ตอบสนองโอเคไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูกันจึ๊บหนึ่งวินาที หนึ่ง สอง ประมาณ สอง วินะครับ ปึ๊บ หนึ่ง สอง จึ๊บ หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะครับสำหรับการ rotate หน้าจอ แล้วก็มีคนถามมาด้วยนะครับว่าตัวเครื่องมี gyroscope ไหมอ่าอันนี้ก็คือเป็นคำถามต่อเนื่องกันมา เพราะว่าการหมุนหน้าจอเนี่ยก็ต้องมีเซ็นเซอร์ช่วยตรวจสอบถูกไหมครับ อันนี้ก็จะมี gyroscope มาให้ด้วยนะครับ เช็คออกมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครซื้อมาเล่นพวก พับจี หรือว่าเกมที่เป็น เอฟ พี เอส เนี่ยก็สามารถใช้ตัว gyroscope เนี่ยช่วยในการเอียงตัวหรือว่าเล็งยิงได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มี gyroscope มาให้ครับเหมาะสำหรับใช้เรียนใช้สอนหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าผมว่าโอเคนะสำหรับใครที่แบบว่าตอนนี้กำลังเรียนออนไลน์อยู่หรือว่าต้องจดเลคเชอร์อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถจะเปิดดูวิดีโอการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็ ใช้ตัว S Pen เนี่ยมาเป็นตัวช่วยในการจดได้นะครับ แล้วก็นี่สร้างบันทึกขึ้นมา นี่เห็นไหม มันก็จะซ้อนมาบนบนหน้าจอครับ แล้วสามารถเนี่ยเลือกปรับให้มันจางลงเพื่อจะดูเนื้อหาด้านหลังได้ด้วย ถ้าเกิดว่ามีอาจารย์สอนคณิตศาสตร์เขียนสูตรอยู่ เราก็สามารถจะจดสูตรตามไปได้เลยนะครับ หรือว่าแบบนี้แล้วก็ป่ามิออมโบลายมือก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้อมือล็อก ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถจะเขียนจะจดไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีคำถามมานะครับว่าตอนที่เราใช้ปากกา S Pen เขียนบนหน้าจอเนี่ยมัน cancel หรือว่ามันป้องกันมือเราไปสัมผัสหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกว่ามันป้องกันได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา S Pen เข้าไปใกล้หน้าจอเมื่อไหร่เนี่ยนิ้วเราที่ลากจนผ่านหน้าจอไปนะครับ มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยบนหน้าจอ เพราะว่า S Pen ทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ S Pen จ่ออยู่นะครับ เราสามารถใช้นิ้วเขียนได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่า S Pen เข้ามาใกล้เมื่อไหร่แล้วปุ๊บนิ้วไม่ติดเห็นไหมครับ ไม่ติดเลย อันนี้ติดแล้วเพราะ S Pen ออกมาห่างจากหน้าจอนะครับ ก็จะมีตัวระบบ cancel หรือว่าป้องกันมือสัมผัสแล้วไปทำการเขียนบนหน้าจออยู่ หรือที่เขาเรียกกันว่า palm rejection นะครับ ป้องกันมือสัมผัสบนหน้าจอระหว่างใช้งานตัวปากกาครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็รวมถึงการใช้งานอย่างอื่นด้วย เช่นมีคนถามเข้ามานะครับว่าถ้าเกิดต้องเปิดซูมไปด้วยนะครับแล้วการประชุมเนี่ยสามารถจดบันทึก meeting ได้ไหมทำวิดีโอคอลได้หรือเปล่า อันนี้ทำได้เลยนะครับ ก็เหมือนตะกี้นี้เลย เพียงแต่เปลี่ยนจากการดู YouTube หรือว่าการดูการเรียนการสอนต่างๆเนี่ยเป็นการเปิดแอป Zoom ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถใช้ตัว S Pen เนี่ยจดบันทึกการประชุมเรียกตัวจดโน้ตขึ้นมา แล้วก็สามารถจะเขียนจดบันทึกไปพร้อมกันได้ครับ ส่วนใครที่อาจจะซื้อไปแล้ว เอ๊ะ เอาไปพกเป็นเครื่องทำงานเป็นหลักได้ไหม ใช้พวกเอกสารพวก Microsoft Word PowerPoint พี ดี เอฟ อะไรพวกนี้โอเคหรือเปล่าครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวเครื่องมันไม่มีตัวเคสคีย์บอร์ดแบบ original มาขายนะครับอาจจะต้องหาซื้อที่เป็นบลูทูธมาครับใช้งานเสริมกับตัวเครื่องแทน ซึ่งจริงๆตอนนี้ก็มีขายหลายยี่ห้อนะครับ อย่างพวกคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธนะครับยี่ห้ออะไรก็ตาม อาจจะเป็น Logitech หรือว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เนี่ยก็สามารถนำมาใช้งานร่วมกับตัว Tab เอส หก Lite ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครมีคีย์บอร์ดที่เป็น ยู เอส บี นะครับก็สามารถหาตัวแปลงกับ Type C นะครับมาเสียบใช้งานได้เหมือนกัน ซึ่งอาจต้องมีการตั้งค่าตัวคีย์บอร์ดภายนอกอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับ ให้พิมพ์ภาษาไทยสลับกับอังกฤษได้อะไรแบบนี้ แล้วก็มีคำถามเข้ามานะครับว่าสามารถจะเอาไฟล์ พี ดี เอฟ มาเขียนแล้วเซฟกลับเป็น พี ดี เอฟ ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็สามารถจะเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาครับเราทำการขีดเขียนหรือว่า mark comment ให้เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็สามารถจะเซฟกลับไปเป็น พี ดี เอฟ ส่งกลับไปได้เหมือนกัน อีกหนึ่งคำถามคือเรื่องของการใช้ตัว S Pen นะครับในการแปลภาษา ซึ่งนี่เป็นฟีเจอร์ที่เคยปรากฏให้ใช้งานบน Galaxy Note แปด ถ้าจำกันได้นะครับ ถามว่าตอนนี้ใช้งานได้อยู่หรือเปล่า บอกว่าตัว Tab เอส หก Lite ก็ใช้งานได้ แล้วก็ Samsung รวมถึงมือถือ Android หลายรุ่นก็ใช้งานได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ฟีเจอร์จิ้มแปลภาษาเนี่ยมันถูก Google ดึงเอาไปแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของแอป Google Translate นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานตัว Tab เอส หก Lite แบบนี้นะครับ เราก็สามารถจะโหลดแอป Google Translate มาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเลือกเปิดโหมดการแตะเพื่อแปลภาษานะครับ นี่ครับเราก็ต้องเข้าที่โหมดแตะเพื่อแปลนะครับอ่าแล้วก็เปิดใช้งานซะปุ๊บประมาณนี้นะครับ ก็จะมีไอคอนอยู่ด้านบนว่าแตะเพื่อแปลเปิดอยู่นะครับ คราวนี้เราก็สามารถใช้งานการแตะเพื่อแปลได้นี่ อย่างเช่นเราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ต้องการเหมือนกับแปลเอกสารหรือแปลข้อความอย่างที่ไม่เข้าใจครับ ก็จะมีตรงนี้เช่นเราแตะมาปุ๊บลากมา ซึ่งแบบนี้นะครับก็จะมีตัวเลือกการแปลขึ้นมาให้เลยเราก็กดแปลเนี่ยก็ขึ้นมาเลยครับแปลอังกฤษเป็นไทยก็ได้หรือว่าจะเลือกแปลภาษาไหนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกภาษาที่ตรวจเนี่ยเป็นภาษาอะไรนะครับแต่ทุกภาษาหมดจะเป็นเกาหลีจะเป็นญี่ปุ่นก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับอยากรู้ว่า feeling ในการวาดรูปนะครับเทียบกับ iPad ได้หรือเปล่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวปากกา S Pen เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกับ iPad อยู่เหมือนกันนะครับก็คืออันนี้ก็ต้องรวมถึงเรื่องของตัวแอปและการใช้งานด้วยนะครับอย่างเช่นการขีดวาดเขียนเนี่ยตัว S Pen เนี่ยรองรับการเขียนที่ สี่พันเก้าสิบหก ระดับซึ่งเราสามารถจะใช้แรงกดของมือเราเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบเดียวกับ Wacom นะครับถ้าเกิดว่าเคยใช้ปากกา Wacom มาก่อนที่เอาไว้วาดเขียนงานบนตัวแผ่น Wacom ครับกับคอมพวก Bamboo อะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการเขียนชนิดเดียวกันเลยนะครับซึ่งแตกต่างจาก iPad ตรงที่ว่าของ iPad เนี่ยเขาจะมีลักษณะของการเอียงตัวปากกาเพื่อทำการแรงเงาอะไรอย่างนี้ได้นะครับซึ่งบอกไว้ตามตรงครับว่ารูปแบบการใช้งานนั้นแตกต่างกันนะครับผมเองเนี่ยอาจจะวาดเขียนรูปไม่ค่อยเก่งยังไงลองไปดูคนที่เขาทำงานเป็นหรือเคยใช้วาดกันดีกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ย Samsung Galaxy Note กับพวกแท็บที่รองรับ S Pen เนี่ยก็สามารถใช้งานวาดรูปแล้วก็ระบายสีลงสีได้เหมือนกันมีคำถามเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าตัวของ Tab S หก Lite เนี่ยก็สามารถใช้งานในการตัดต่อวิดีโอได้ครับซึ่งนี่รองรับตั้งแต่ตัวแอป Gallery ของ Samsung เลยนะครับสามารถจะถ่ายคลิปมาแล้วก็ตัดต่อได้ครับแต่ถ้าเกิดอยากทำงานตัดต่อแบบมีหลาย layer เพิ่มเติมครับก็อาจจะต้องโหลดพวกแอปอย่าง KineMaster หรือว่าตัวของ InShot เข้ามาเสริมนะครับผมก็สามารถทำงานแบบหลาย layer ได้นะครับมีคำถามเกี่ยวกับการปรับแต่งภาพมาครับว่าตัวของ Tab เอส หก Lite เนี่ยสามารถใช้งานกับ Adobe Lightroom ได้หรือเปล่าครับก็ต้องบอกว่าอันนี้สามารถทำได้นะครับเพราะว่าตัวเครื่องเองเนี่ยมันรองรับการเสียบอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เป็นพวก เอส ดี card สามารถอ่านจากกล้องได้เลยนะครับผมแล้วก็เปิด Lightroom ขึ้นมาก็สามารถปรับแต่งสีอะไรได้แต่ก็ต้องบอกว่าสเปค ซี พี ยู ของตัว Tab เอส หก Lite เนี่ยมันไม่ได้แรงเท่ากับ Tab เอส หก หรือว่าตัว Tab เอส หก Wi-Fi ครับตัวนั้นเป็นชิประดับท็อปของฝั่ง Android เหมือนกันนะครับเรื่องการประมวลผลภาพการแต่งเนี่ยก็อาจจะช้ากว่าส่วนเรื่องประสิทธิภาพการใช้งานการเล่นเกมครับมีคนถามว่าเอ๊ะมันเล่นเกมเศรษฐีได้ไหม <laughs> อันนี้บอกว่าไม่มีปัญหาครับผมเล่นได้สบายๆรวมถึงพวก พับจี อาร์ โอ วี ก็เล่นได้นะครับ Tab เอส หก Lite เนี่ยก็เล่นเกมได้หลายตาต่อเนื่องเหมือนกันครับผมก็มีตอนที่เล่น พับ จี แบบ สามสี่ ชั่วโมงติดๆกันเหมือนกันพอดีว่าตั้งตี้กับเพื่อนกันแล้วเข้าไปลองเล่นดูนะครับก็สามารถเล่นได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงสบายๆนะครับกราฟิกอันนี้ผมเลือกเปิดที่ระดับกลางครับแต่จริงๆตัว frame rate มันสามารถจะปรับเป็นระดับสูงได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัว พับ จี ครับ อาร์ วี ก็เล่นได้ปกติเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกเกม casual ทั่วไปอย่างเกมเศรษฐีหรือว่าเกมอะไรเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับตัว Tab เอส หก Lite ตัวนี้ ตัวเครื่องรับการถ่ายวิดีโอ หกสิบ เฟรมหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้รองรับนะครับสำหรับตัว Tab เอส หก Lite ยังไงก็ถามเรื่องกล้องมาแล้วเดี๋ยวเราก็ให้ดูตัวอย่างภาพถ่ายจากกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็วิดีโอกันเลยว่าเป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นวิดีโอจากกล้องหน้าของตัว Galaxy Tab เอส หก Lite นะครับ คือ ถือมือเดียวก็จะลำบากนิดนึง ก็ต้องพยายามถือสองมือนะครับผม แล้วก็เนื่องจากตัวกล้องมันอยู่ที่มุมขวาหรือจริงๆอยู่ด้านบนนะครับ ก็เลยทำให้เวลา แคบหามุมเนี่ย ที่กล้องเราจะเข้าหน้าเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ ความละเอียดก็เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวกล้องหลังกันต่อครับ มาไปดูจากกล้องหลังของ Tab เอส หก Lite นะครับ ลองเช็คดูเรื่องของการปรับสี White Balance นะครับ โอเคไหม ความละเอียดก็ที่เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เช่นกันนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาโครดูนะครับ แล้วก็เป็นแบบ Infinity นะครับ ลองเดินไปด้วย เช็คว่าการสั่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมีเสียง ร้องเสียงรถบ้างนี่ก็เดินตามข้างถนนมาเลยนะครับ ท้องฟ้านะฮะ ลองดูแล้วกันครับ ประมาณนี้ครับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เหมือนกันกับกล้องหน้าครับ
สำหรับเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับมีคนถามว่าหม้อแปลงในกล่องมันแค่ ห้า วัตต์นะครับถ้าเกิดว่าจะซื้อเป็น สิบห้า วัตต์มันจะเร็วขึ้นแรงขึ้นหรือเปล่าซึ่งนี้จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าการชาร์จก็จะเร็วขึ้นถ้าเกิดว่าใช้เป็นแบบเต็ม สิบห้า วัตต์ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้มือถือ Samsung อยู่แล้วนะครับหรือว่ามีตัวหม้อแปลง Type C ที่รองรับการชาร์จเร็วเนี่ยก็สามารถเสียบใช้ได้เลยไม่ต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดชาร์จเป็น สิบห้า วัตต์เนี่ยการชาร์จในช่วงแรกคือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นครับ มีคนถามมาด้วยว่ารุ่นที่โทรออกไม่ได้คือใส่ซิมไม่ได้ใช่ไหมสามารถโทรวิดีโอคอลได้ไหมคุย message แทนได้หรือเปล่าอันนี้ทำได้หมดเลยนะครับสามารถใช้ Facebook Messenger Line Call เนี่ยก็สามารถโทรแบบเห็นหน้าได้ทั้งหมดแล้วก็มันยังมีฟังก์ชัน Continuity นะครับคือสามารถจะเชื่อม Tab เอส หก Lite ตัวนี้นะครับกับสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์ของเราได้ด้วยถ้าเกิดว่าเราใช้ Samsung อยู่แล้วคุณอาจจะมีมือถือเป็น Galaxy S หรือ Galaxy A สักรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถทำการเชื่อมมันได้ถ้าเกิดอยู่ในวง Wi-Fi เดียวกันเนี่ยมือถืออาจจะอยู่อีกที่หนึ่งแต่มีคนโทรเข้ามานะครับก็สามารถใช้ตัว Tab เอส หก Lite ตัวนี้รับสายผ่าน Wi-Fi ได้นะครับนี่ก็เป็นการรีวิวครับทุกฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์ที่หลายคนอยากรู้นะครับที่ถามเข้ามา เราก็มา demo ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนการใช้งานทั่วไปของตัว Tab เอส หก Lite ก็ต้องบอกว่ารวมๆแล้วถือว่าลื่นไหลใช้ได้นะครับถ้าเกิดเทียบกันแล้วหลายคนอาจจะเล็งเรื่องของราคากันอยู่ว่าตัวนี้ที่ประมาณ หมื่นหนึ่ง เทียบกับ Tab A ที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วราคาประมาณ แปดถึงเก้าพัน เนี่ยอะไรคุ้มกว่าอันนี้ก็บอกได้เลยว่าประสบการณ์การใช้งานครับความลื่นไหลของระบบตัวเครื่องชิปเซตเองเนี่ยตัว Tab เอส หก Lite เนี่ยถือว่าดีกว่ามากๆครับประสบการณ์การใช้งานดีกว่าเปิดแอปสลับไปมาก็ลื่นกว่านิ่งกว่าแล้วถ้าเกิดเทียบกับ Tab เอส หก ตัวรุ่นปกติล่ะมันแตกต่างกันตรงไหนบ้างก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเทียบสเปคแล้วระหว่างตัว Tab เอส หก Lite กับพวก Tab เอส หก ตัวรุ่นพี่หรือตัว Wi-Fi นะครับความแตกต่างก็คือเรื่องของอ่ะสเปคตัวเครื่องชิปเซตหน้าจอ ROM RAM แล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับ ตัวชิปของ Tab เอส หก Lite Wi-Fi เนี่ยมันจะเป็นชิป Exynos ตระกูล Mid Range คือกลุ่มระดับมือถือระดับกลางนะครับ แต่ชิปของตัว Tab เอส หก เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มเรือธงคือเป็น Snapdragon แปดร้อย Series ซึ่งรองรับการทำงานประมวลผลแล้วก็ฟังก์ชันที่ดีกว่า มี Samsung DeX หน้าจอเป็น Super AMOLED แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลดสเปคลงมาหน่อยหนึ่งเพื่อราคาที่สามารถจับต้องได้มากขึ้น ถ้าเกิดย้อนกลับไปเทียบกันล่ะ ระหว่าง Tab เอส หก Lite กับตัว Tab เอส ห้า อี นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นสาย Entertainment ไม่เน้นตัว S Pen นะครับ Tab เอส ห้า อี จะมีสเปคชิปเซ็ตที่ดีกว่า หน้าจอสีสันดีกว่านะครับ เป็นหน้าจอ Super AMOLED แล้วก็มีลำโพง สี่ ตัวด้วย แต่ถ้าเกิดว่าต้องการเอาไปใช้งานแบบจดขีดวาดเขียนด้วยนะครับ เน้นอุปกรณ์เสริมในการเรียนรู้ ก็อาจจะต้องลองมาดูตัว Tab เอส หก Lite ครับ แล้วถ้าเกิดเทียบกับ Tab เอส สี่ เลยล่ะ โอ้โห อันนี้ก็ย้อนกลับไปเยอะเหมือนกันนะ Tab เอส สี่ นี่หลักๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ชิปเซตต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะหาซื้อยากแล้วด้วยครับสำหรับตัว Tab เอส สี่ คือถ้าพูดถึงความคุ้มค่าของชิปเซตตัวนั้นก็น่าจะมีอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการอัปเดตเนี่ย Tab เอส สี่ น่าจะหมดการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปแล้ว อาจจะมีอัปเดตแค่พวก Security Patch ความปลอดภัยเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการอัปเดต Android เวอร์ชันใหม่ออกมาเนี่ย Tab เอส หก Lite จะอัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด ได้แน่นอน แต่ว่าตัว Tab เอส สี่ เนี่ย ผมว่าอาจจะอยู่ที่ Android สิบ ก็เป็นได้นะครับ และนั่นคือการรีวิวทั้งหมดนะครับของตัว Tab เอส หก Lite รุ่นนี้ ก็หวังว่าจะตอบทุกคำถามที่ค้างคาใจหลายคนที่เม้นต์เข้ามานะครับผม รวมถึงฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานด้วยว่ารวมๆแล้ว Tab เอส หก Lite มันเหมาะไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็โชว์ให้ดูแล้วนะครับว่ามันสามารถเอาไปใช้ในการเรียนการสอนได้อ่ะคุณสามารถจะดู YouTube หรือว่าดูผู้เรียนออนไลน์ต่างๆ พร้อมกับเปิดตัว Samsung Note ขึ้นมาจดไปพร้อมกันได้เลยนะครับ หรือว่าประชุมด้วยการใช้งานพวกแอปอย่าง Microsoft Teams Zoom รวมถึง Google Meet นะครับ แล้วก็เปิดตัวโน้ตขึ้นมาได้เหมือนกัน จดขีดวาดเขียนได้นะครับ รวมไปถึงเรื่องงานเอกสารนะครับ ก็รองรับการใช้งานพวก Microsoft Word Excel PowerPoint ได้ตามปกติ สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้วยแอป Link to Windows รวมถึงสามารถเชื่อมต่อกับมือถือ Samsung คุณเองได้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นความคุ้มค่าของตัว Tab เอส หก Lite ละกัน โดยรวมก็ถือว่าตัว Tab เอส หก Lite ที่เปิดตัวมารุ่น Wi-Fi ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้ถือว่าคุ้มค่าครับทั้งเรื่องของราคาแล้วก็สเปคการใช้งานนะครับ ดูรีวิวกันจบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ให้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถจะเม้นทิ้งเอาไว้ได้ เดี๋ยวมาช่วยพิมพ์ตอบเพิ่มให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เพราะว่าเรามีทั้งคลิปใหม่ๆรีวิว gadget รวมถึงทิปดีๆมาแนะนำกันด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ขอไปพักมือก่อน